ทุกคนเราไปตามน้องตัวนี้มาจะบอกว่าน่ารักมากเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพาของแบรนด์แบร์มีถ้วยแก้วมาให้2ใบ
น้อง เขา
มีใบรับประกัน และก็มีสติกเกอร์ด้วยค่ะวันนี้นะคะ
เดี๋ยววัน
เราจะพามาทำเมนูยาคูล์ฟรุตตี้สมูทตี้ขอบอกว่าเมนูนี้นะคะ อร่อยมากดูคลิปนี้จบนะคะทำขายได้เลย วัตถุดิบก็มียาคูลอะโวคาโดหรือผลไม้รวมก็ได้นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตน้ำแข็งค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะใส่วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ลงไปในแก้วใบนี้ค่ะ ใส่อะโวคาโดตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ยาคูลอย่าลืมใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ปิดฝาตัวนี้ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับปั่นปิดให้สนิทเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะพร้อมแล้วกดปั่นได้เลยค่ะ ปั่นง่ายมากดูดีทุกคนสมูทตี้เนียนเข้ากันไวมากแล้วหน้าตาน่าทานไหมคะดีงามก็คือถ้วยคู่ที่เขาให้มาถ้วยแก้ว2ใบ
เนื้อ เสร็จ และความ มี
แล้วก็มีฝาปิด2ถ้วยที่สามารถใช้ได้ด้วยกันด้วยนะคะ แถมยังสามารถถือแล้วก็พกพาไปข้างนอกได้เลย ดีงามสุดๆเลยค่ะ เป็นได้ทั้งเครื่องปั่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นได้ทั้งแก้วนะคะ สะดวกใช้งานมากๆทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ
ถอด
ไม่ยุ่งยากค่ะที่สำคัญนะคะ เขาใช้วัสดุแบบ food grade ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เครื่องปั่นที่พกพาง่ายสะดวกสบายตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยค่ะ
จิ้ม
ของเขาใช้ดีจริงๆค่ะ